ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่อง Nong Guy 02 ครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ Warz RDZ นะครับ แนว AFTERLIFE แล้วก็เดี๋ยวมาดูโปรก่อนแล้วกัน โปรโมชั่นที่เติมได้มั้งอันนี้คือคนที่ตามผมจะได้โปร ห้าสิบ นะครับ เนี่ยครับมี ห้าสิบหนึ่งเซต แล้วก็กล่อง สิบ กล่อง ก็คือมีโอกาสเปิดได้เซตสามร้อยใช่ไหมแอด
ใช่ใช่ใช่ห้าร้อยด้วย
อ่า ห้าร้อยด้วยนะ มีโอกาสเปิดได้ ห้าร้อย ใครที่ตามผมมาได้นี้เลยครับ ก็มาเล่นกันเยอะๆครับ ตามมาได้ แล้วก็มาช่วงกิจกรรมพอดีเลยใช่ไหม แจกกล่องสามกล่องใช่ไหมแอด มาเนี่ยครับห้าสิบเติมร้อยสิบก็ได้ตัวละครนะ
อะไรนะครับ
มาช่วงกิจกรรมพอดีเลย
ใช่ใช่ใช่
ก็เติมเยอะๆครับ ซีซั่นแรกจะไม่มีเซตพันก่อนนะครับ เดี๋ยวซีซั่นสองน่าจะมาใช่ไหมแอด
ใช่ใช่ใช่เจ็ดพันยังไม่ทำ
โอเค
ไม่เปิดคลิปเป็นปีวะ
โอเค โอเค
มามาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ยคนทำคลิปเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ครับ
ไปไปใส่กัญชามาเลยไปใส่กัญชามาเลย
สวัสดีนะฮะ
โอเค โอเค
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
รอเขาด้วยเขาจะทำเขาจะทำกิจกรรมด้วย
มา
โคตรโลไปโคตรโล
จะเลยไอ้เหี้ยเขาก็รู้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ปิดก่อน
เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเข้ามาเข้ามา
ปิดก่อนนะ <laughs> เกิน
เข้ามาเนี่ยยืนตรงเนี้ย
ตึกไหนตึกไหน
ใครออกใครออกบอกเดี๋ยวกูเตะเอง
แอดแอด ตึกไหน ตึกไหน
อยู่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 ข้างในเลยกาย
ได้ได้ ตึก ตึกนี้เหรอ ตึก ตรงนี้เหรอ ตึกนี้เหรอ โอเค มา
ไม่ได้ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดเสกมา
แอดดูแลดีนะครับเซิร์ฟนี้
อยู่แล้วเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงรอในนี้นะใครออกกูเห็นชื่อใครเลยประตูนะแบนเลยนะ
แบนทั้งเครื่องนะครับ <laughs> ไม่ใช่แบนนั้นนะ แบนยกเครื่องเลยนะ โอเค รออยู่ รออยู่
กล่องแรกซ่อนซ่อนแล้วอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาฮัลโหล
เฮ้ย อย่าออกไปก่อนดิ
เอาค้างเอาเฮ้ย
ดีละดีละมันไปละ
เออเออแล้วมีคนน้อยอ่ะ
เออเหี้ย
เออ
มีกี่คนอะ
กูอาจจะได้
ในเซิร์ฟตอนนี้มีอยู่
อ๋อมันไปอาบน้ำ
ห้าคน
มันไปอาบน้ำ
นะครับ
เหลือเหลืออีกกล่องนึงแป๊บนึง
โอเค
ซ่อนข้างหลังกูซ่อนข้างหลังไว้เชื่อกู
เออกูรู้อยู่ข้างบนกูว่าอยู่ข้างบนเลยกระซิบกระซิบ
ไอ้กู
<laughs> วางแผนหมดเลยอ่ะ โอ้ คนในเซิร์ฟ
แบนแบน
สุดยอดเลย
แบน
อะไรครับแบนอะไรครับเออ
โอเค
ไหน
อะไรยังไม่ออกนะยังไม่ออกนะ
นี่นะไม่เกินนะไม่เกินนะดูนะ
ทั้งหมดตอนนี้อยู่
หาคนหายไปไหนวะ
ห้าคน ห้าคนพอดี
มันไปอาบน้ำมันไปอาบน้ำมันไปอาบน้ำ
เอาสี่คน ห้าคนเออ
โอเคโอเคนับหนึ่งถึงสามเริ่มนะ
อยู่ห้าคนพอดี
เฮ้ย
หนึ่ง
เฮ้ยดูดิดูดิ
สอง
เอาเอาเอา
<laughs> แอดสามดิ
สาม
เอาดิไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ดูดิตัวมันวิ่งไวตัววิ่งไวบังบังบัง
เออน่ะโอ้โหดิเหี้ยดูดิคนอัดคลิปหน้าเ
ดูดิดูดิ
ยิงกันได้ยิงกันได้ยิงเลย
โอ้เพื่อนกูตายเหี้ยโคตรโง่ไอ้เหี้ย
ลงเติมได้
ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งกล่องแล้ว
ตามกูมาตามกูมาได้ของไม่เอาไม่อย่าตาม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 กูขอร้อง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 
ได้นะครับเปิดเลยเปิดเลยเออตัวละสิบมาตัวละสิบมานะ
เออกูไปหา
ตัวละสิบมานะ
แอดมินมึงเอาซ่อน
ไม่ไม่เจอว่ะ
เฉลยหน่อยดิ
ซ่อนซ่อนไว้ทุกที่แหละสามกล่องอะทั้งหมดอะ
ได้หนึ่งได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้วเจอหนึ่งแล้ว
แอดเฉลยหน่อยดิ
เจอแล้วหนึ่งคนเจอแล้วหนึ่งคน
เฮ้ยมันเจอได้ไงอะเฮ้ย
แอดมินมีกี่กล่องนะมีกี่กล่องอ่ะ
ไม่ได้โกงไม่ได้โกงเจอจริงเนี่ยเปิดแล้ว
มีสามมีสามครับมีสาม
ตอนทั้งตึกมีสามกล่องเลยพี่อ่ะ
ความเป็นไปได้อะ
โอ้โหใจเย็นดิวัยรุ่น
ขอโทษน้องชาย
มีมีมีสามสามครั้งทั้งหมดเก้ากล่อง
ไปไปไป
โอ้โหจะแตกเอาแตก <laughs> แตกอะแตกอะ
โอ้คนทำคลิปโง่
โอ้โหใจเย็นดิ
เฮ้ยมีคนแตกคนที่เจอกล่องแตก
<laughs> ระดับเซด้าสิบอะเซด้าสิบตกอะเซด้าสิบตกอะโอ้ตรงบันไดอะ
ตกนะครับ
ไหนไหนไหนเอ้ยเพื่อนเพื่อน
พี่ยิงเมื่อกี้อะเอาดิเก็บดิ
ไหนแอดอยู่ไหนแอดมึงบอกดิ
ตรงตรงตรงบันไดตรงบันไดเซตห้าสิบตรงบันได
บันไดแดงบันไดแดง
อ่าหนึ่งหนึ่งเก้าแปดลงแล้วฮะเก็บแล้ว
เจอหมดยังเจอหมดยังเจอหมดยัง
ไหนอัปเดตซิมีใครเจอแล้ว
ผมเปิดแล้วได้หัวเก้าสิบ
เมื่อกี้ตัวเก้าสิบได้อะไปเอาดิตรงบันไดอะตัวเก้าสิบ
แล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ
อย่ายิงอย่ายิง
มันแกล้งอีกกล่องวะ
ตรงนี้ก็ไม่มี
เออแล้วก็เซิร์ฟนี้ของมีราคาทุกทุกอันนะครับ
ตรงนี้ก็ไม่มี
ใช่
ตรงนี้ก็ไม่มี
ของมีราคาแล้วก็ราคาที่กำหนดเดี๋ยวแอดมินเขาเป็นคนตั้งนะครับ มันก็ที่เหลือก็คุยกันเอง
ตรงนี้ก็ไม่มี
ใครแชทเอาว่าจะเสนอราคาเท่าไหร่ครับในแชทส่วนตัวแต่ราคาปกติแอดมินจะตั้งให้นะครับ
ใช่แล้วครับ
ตรงหลังคาไม่มีเหรอ
ไม่เจอเหรอ
เอ้ยไม่เจอนะ <laughs> กล่องท้ายไม่มีใครเจอเลยอะ
สงสัยมีคนมีคนมีคนเจอแล้วเงียบไว้อ่ะ
เออมันอย่างเงียบดิใครเจอพูดดิเฮ้ยแอดแอดแอดมึงจำได้เลย
ก็ดูดิ
จำได้จำได้
ก็ก็ไปดูดิ
กำลังกำลังไล่ดูน่ะกำลังไล่ดู
นิดเดียวกูตายนิดเดียวกูตายนิดเดียวกูตาย
สองกล่องอ่ะสองกล่องหายไปแล้วอ่ะ
เจอกล่องนึงอ่ะแอด
สวยเหลือกล่องนึง
ไปเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่เจอตั้งนานละ
เจอแล้วเหรอ
เจอตั้งนานแล้ว
เอา
ไหนไหนกดไมค์ดิคนที่เจออ่ะ
ไหนแล้วไอ้กล่องนึงเนี่ยบอกใส่หัวเก้าสิบเนี่ย
ยิงเลย
มันเหลือสองมันเหลือกล่องนึงมันเหลือกล่อง
ก็ก็เหลือกล่องนึงอ่ะก็เหลือกล่องนึง
กล่องนึงหรือสอง
กล่องกล่องพอพอไอ้กูน้องน้องกายน้องกายเจอเมื่อกี้ มึงหาอย่างเดียวมึงไม่ยิงกันเลยเหรอ
ผมไล่ยิงอยู่เนี่ยแอด
อยู่ไหนเหี้ย
แอดผมผมผมไม่เจอ
ไอ้เหี้ยคนโง่ไล่กูสองตัวไล่กูไม่ทันสงสัยกูวิ่งไวไอ้เหี้ย เฮ้ยกูวิ่งมาเจอมันอีกแล้วไอ้เหี้ยวิ่งด่ามันไป
ไปไหน
แอดแม่งซ่อนไปมิดมากอะระบบดีเหี้ย
มึงช่วยกู
อยู่แล้วครับ
ไอ้เพื่อน
ซ่อนของแม่งซ่อนเก่ง
ห้าสิบนะห้าสิบนะเอาห้าสิบนะ
ซ่อนเก่งเหมือนซ่อนเมียเลยพี่
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่เอ้ย
ความจริงไม่อยากความจริงพูดเล่นนะ
เฮ้ยอย่าบอกว่าซ่อนเก่งเหมือนเมียดิ
เฮ้ย
กูไม่หาละพอ
แอดแม่งไม่มีเมีย
อ่า
แอดยาแอด
ไปไป
no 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 no
โอ้แตกโอ้แตกแล้วอะ
ไปไปนิดนึงไปนิด
no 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 ไม่เอาไม่เอา
ไก่
เจอยังเจอยังเจอเจอกล่องยังถามดิเจอเจอครบยัง
มีใครเจอบ้างมีใครเจอบ้าง
กูขอแล้วกัน
มันง่ายเกินถ้าใบอะมันง่ายเกิน
เจอยังเจอยัง
จะรีดิมันว่ามันรีแล้ว
ยังครับยังครับยังครับ
ยังเหรอ เอาพันเอาพันเลยดีไหม <laughs> เอาพันเลยดีไหม
ให้เริ่มใหม่ไหมให้เริ่มใหม่ไหมอีกเพิ่มอีกสามกล่อง
มา
เอาเริ่มใหม่ดิเริ่มใหม่
มาไม่ยิงด้วยอันนี้อันนี้ใส่ใส่
ผมผมจะได้เก็บผมจะได้เก็บแล้วผมจะไปซ่อนอีกสามกล่อง
อันนี้ใส่แค่เซ็ตนะ เฮ้ยเนี่ยมีคนเจอแล้วเนี่ยมีคนเจอแล้วเนี่ยใส่ใส่หัวเก้าสิบเนี่ย
เฮ้ยอย่าใส่เฮ้ยใครใส่ห้าร้อยมา
ผมผมผมเนี่ยมีคนเจอแล้วเฮ้ยมีคนเจอแล้วใส่หัวเก้าสิบเนี่ย
ไม่ มันมันเจอมันเจอก่อนมันเจอก่อน
เอาเนี่ยเนี่ยมีคนเจอแล้วเนี่ย
มันเหลือกล่องนึงมันเหลือกล่องนึง
เอาเหรอ เฮ้ยเห็นคนนึงบอกว่าเปิดได้หัวห้าสิบไม่ใช่เหรอ
อีกกล่องนึงมันยังอยู่
มันก็มีแค่สามกล่องดิ
เฮ้ยชั้นสามมีใครเก็บไปหมดยัง
ไม่รู้อ่ะกูไป
ผม
เมื่อกี้เจอชั้นสองอะ
ผมเก็บละผมเก็บละลงมาลงมาผมเก็บละ
โอเค
บอกมาดิแอดเอาไว้ไหน
มือไว้ไหน
ผมโง่
แอดเอาไว้ขอบตึกป่ะ
ดาดฟ้า
ใช่
อ่า
เฮ้ยหาไม่เจอนะเมื่อกี้ขึ้นไปแสดงว่าอยู่มุมแน่
ฮัลโหลแอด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 
หาหาหา
แอดจะเพิ่งแกะอะไรไปนึงดูผมมาหนึ่งห้าไม่ไม่ถึงไม่เกินห้าทีได้ปะ
โอ้ยเหี้ยไม่รอ
ได้ได้ได้รอได้
ไม่เอาไม่เอาคนในเซิร์ฟไม่พอใจนะมึงมึงทำอย่างเงี้ย
โอ้โหแล้วแต่เออไม่ได้เลย
กูเสียนาฬิกาเออกูเสียนาฬิกา
แอดผมขอใส่เซตนี้ออกได้ป่ะเหี้ยอีกอีก
โอ้ยมันมันก็ยิงกันมันเองก็ยิงพวกมันตายอะดิ
กูก็จะนอนอยู่ก็จะได้โนเนียไงผมจะได้ไปอาบน้ำ
โนเนียแม่มึงก็ได้เยอะสุดดิเหี้ย
เออ
ไม่ไม่ใส่กัญชาดีกว่า คนคนมันส่วนส่วนมาก
แอดแอดแอดตอนนี้แจกร้อยห้าสิบเลยปะ
ร้อยห้าสิบเหรอ
กล่องเนี่ยเปิดกล่องได้มึงก็โดนดีไง
กล่องไม่ต้องหรอกแจกร้อยห้าสิบดีกว่า
อ่ายังไง
เออแจกร้อยห้าสิบเอาเป็นชิ้นส่วนอ่ะแอด
ใช่ใช่แบบสามสามชิ้นอ่ะปืนหัวตัวปืนตัวหัวอะไรประมาณ
แอดแจกของเยอะนะเซิร์ฟนี้แอดแจกของเยอะนะมาเล่นกันได้นะครับ
ปืนห้าร้อยก็ได้
แล้วก็เดี๋ยววันที่สิบพฤษภานี้นะครับ เดี๋ยว
อุ้ย
เราทางเราจะมีทางแอดมินอะเอาง่ายๆว่าจะมีการ
เชื่อ
ทำกิจกรรมแจกของนะครับ
มันไม่เจริญหรอก ถ้ามีโปรอะ
ฮะเหมือนมึงได้ปะ
ถึงก็
ใช่แล้ว
มาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ เดี๋ยวโพสต์ทางกลุ่มนะครับ ว่าจะกัดเอ๊ะจะจัดกิจกรรมกันตอนไหนนะครับ
โอ้ฟาด เดี๋ยวให้กูจะไป
แอดผม
รอติดตาม
อาบน้ำ
โปรให้ทีอ่ะแอดไม่ใส่อ่ะ
กันได้ เดี๋ยวลิ้งกลุ่มจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดด้วย
กูจะไปอาบน้ำเนี่ย
แอดมินอยากรู้ว่าเปิดสื่อยังไงแอดมิน เนี่ยแอดมินเอาวางไว้
แล้วก็ถ้าใครเติม
อะไรนะ
เอาวางไว้ตรงนู้นแล้วแต่เซตกัญชาอยู่ตรงนี้
นะครับก็ติดต่อทางแอดมิน
แล้วขึ้นไป
ได้เลยนะครับ
ได้
แอดมินแฟนผมอยู่กี่ตัว
ก็เดี๋ยวแอดมินจะจัดการให้
แป๊บนึงกัน ว่าว่าไงนะ
เนี่ยไปไว้ตรงนู้นดีกว่าไว้ตรงนู้นอ่ะแล้วให้คนวิ่งไปเก็บ
ไว้ตรงนู้นแล้วเซตอะไรก็ได้ป่ะแอด
เออไม่เอาเซ็ตเซ็ตกัญชาอย่างเดียวครับมันเสียเปรียบเนี่ย
ดึกไอ้เหี้ย
กัญชากัญชาปะ
คนเนี้ยก่อน
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาจะแจกแล้ว
เข้ามาเข้ามา นี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้หมด
ไม่เดี๋ยวแอดมินมึงยิงแรงยังวะ
แอดมินไหนกูคนเดียวกูยืนอยู่เนี่ยร้อยห้าสิบ
ไม่ไม่ ใช่เหรอ
เออมันยิงสองเม็ดตายมึงเห็นปะ
อ่าไม่ใช่ ไอ้ไอ้ไอ้เลขสองแม่งยิงแรงยังวะไอ้เหี้ยหัวเม็ดเดียวแทบแตก
เออมันยิงสองเม็ดตายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ถ้าโปรผมก็ผมก็ยึดคืนอะแค่นี้แหละแล้วก็แบนเครื่องด้วย
แอดเลขสองมาทำคลิปปะหรือใคร
ไปดิแอดเอาเลยเอาเลย
ใช่ใช่เลขสองทำคลิปครับ
ไอ้ขึ้นไปแจกแจกครบเซตเลยไป
มามาคบกันแล้วใช่ไหม
ไปซ่อนรอบแบบแอด
เฮ้ยมึงหันหลังที่หันหลังที่หันหลังที่
เอารอบแมปเอารอบแมป
มึงยืนกันตรงนี้นะ
อะไรอะ
โอเค
มีอยู่ห้าคนนะครับเซิร์ฟตอนนี้มีอยู่ห้าคน
ไม่ไม่ไม่เข้ามาเข้ามาเข้ามาข้างใน
ผมรู้งานครับผมรู้งาน
แอดมินจะไปแจก
ใครใครใครขยับตัวนะมึงอย่าขยับตัวนะ
อ้าว
เห็นเห็นชื่อขยับกูแบนแค่นี้
อ้าวผมหันไม่ได้เหรอแอดผมหมุนผมหัน
แป๊บนึงแอดแป๊บนึงแอดเดี๋ยวแอดจะดึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนไปเดี๋ยวผมโดนไป
โอเค
ผมหันไม่ได้เหรอแอด
โอเค
โอ้ไม่โดดไปไม่ได้เหี้ยกูวิ่งดีกว่าเหี้ย อ่า
ก็เดี๋ยว
เออบัง
ต่อหัวงู
รอแอด
บังทางไว้บังทางไว้
ไอ้ต่อหัวงู
เอากล่องไปซ่อนนะครับ
กำลังกำลังกำลังไปไปอยู่ข้างใน
เออ แอดมันออกดิเอ้ยมันออกได้เหรอวะ แอดทำให้มันบังทางได้ดิแอด
เดี๋ยวผมบังทางให้ไปไปเข้าไปเข้าไปอยู่บังทาง
ไม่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 
อ่าเข้าไปมึงเข้าไปเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้เก็บเดี๋ยวกูไม่ได้เก็บ
โอ้แอดมินแม่งช้าว่ะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องรับตี้เข้าไปข้างในไม่ต้องรับตี้เข้าไปข้างใน
เข้าไป
เฮ้ยเข้าไปดิอย่าบัง
เอา เดี๋ยว
เข้าไป
เข้าไปดิไอเนี้ยเข้าไปกูไปทาง
เฮ้ยไอ้นี่เข้ามาดิ
บอกเขาเข้าไปมึงไม่เข้าเนาะ เนี่ยเข้าแล้วไม่เตือนประตูด้วยไอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่เข้า
แอดแอดแอด
ไอ้เหี้ย
ว่าว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ็นเอ
เดี๋ยวผมโพสต์ขายเซ็ตเด้อ
เนี่ยเอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ อาร์ ไม่เข้า
ว่าอะไรนะ
เดี๋ยวผมโพสต์ขายเซ็ตเด้อ
ได้ได้ได้
โอเคแอดรีบแจกจะไปอาบน้ำแล้วแอดไป
ขายไม่ออก ไม่มีใครซื้อหรอกทั้งวันทั้งปี
เออกู
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เหมือนกันว่ะแอด
ดึงไปดิพี่ดึงไปดิเอ็นเออ่ะ
แอดรีบแจกกูจะไปอาบน้ำแล้วไอ้
เหี้ยวะ
เลขสี่อ่ะเลขสี่
อืม
ไอ้นั่นน่ะแอดไอ้นั่นน่ะหน้าตึกนั่นน่ะไอ้
ฮัลโหลแอดมินแอดมิน
ไม่มีคนออกอ่ะพี่
ว่าครับว่า
ถ้าถ้าสมมติถ้ามีคนซื้อป่ะแอดกลางอะไรป่ะ
กลางได้ครับกลางได้
ฟรีนะ
ห้าสิบครับเขาบอก
ใช่ใช่
ห้าสิบ
โอเคโอเค แอดมินมึงรีบรีบดิ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาเดี๋ยวผมจะเอาหัวพ่อค้าเข้ามานะรับสมัครแค่สามคนประจำเซิร์ฟ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไปไปก่อนไปก่อนไปก่อนกูจะไปอาบน้ำแล้ว
เอ้ยกูไงกูกู
กูจะอาบน้ำแล้วเร็วๆเหอะไอ้เหี้ยมันดึกแล้วเนี่ย
ซ่อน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 กำลังซ่อน
ก็คือ กลับไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีประตูแอบมองอยู่เว้ยมีประตูแอบมองอยู่
เอ๊ะไม่ใช่ผมคิดได้
มองไม่เห็นเลยอะ
เฮ้ยใครส่งได้ส่งเลยมีประตูแอบมองอยู่
กี่กล่องกี่กล่องครั้งนี้กี่กล่อง
ไม่ไม่เซตเซตห้าสิบเซตหนึ่งแบบแยกแยกชิ้นส่วนมันบอก
ตรงไหนตรงไหนตรงตึกเหรอข้างบนตึกเหรอ
ก็ก็
ตรงไหนตรงไหนมันตึกเหรอ
ก็
ไม่ไม่
ตึกเหรอ
ข้างนอก
อยู่ตรงไหนซ่อนในตึกเหรอ ไอ้มึงไม่บอกเลยอะซ่อนในตึกเหรอ
ไอ้โก้
มาเลย
กระบัง
มาเลย
ไปดิ
มาเลยมาเลย
โอ้แอดเสียงเบาแอดเสียงเบาดู
มาเลยมาเลยมาเลย
เอ้ยมันอยู่ตรงนู้นไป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 ไกลระวังโดนยิงระวังโดนยิงเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงมึงมึงไม่กลัวเนาะมึงห่วงกล่องเนาะ
เขียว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 คำใบเขียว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 
เขียวอี
หีมึงอะ
อ่า
ผู้ชาย
ไอ้โก้ไอ้โก้
โก้เหี้ยอะไรล่ะ
มุกมุกขึ้นไปดิ
ฮะ
มุกขึ้นไปดิ
กูหาของอยู่แป๊บนึง
<laughs> ไล่ยิงดีกว่า
ยิงน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย
มีคนใกล้เจอแล้ว
ไอ้เด็กเหี้ยไปแล้ว
มีคนเจอแล้วเหรอ
มีคนเจอแล้วกูว่าจังหวะนี้
หัวให้แอปเดี๋ยวผมยิงมัน
มีคนเจอ
ตัวกูได้ตัวกูไปแล้วเข้าเซฟก่อนแอดมึงมึงเงียบปากไว้นะ
กูเห็นหัว
ไม่ต้องบอกว่ากูอยู่ไหนนะ
หัวกูเห็นหัว
มันเห็นไหมมันเห็นไหม
ไอ้เหี้ยมันไล่ยิงกูอ่ะไม่เป็นสุขเลย
มีคนมีคนใกล้เคียงแล้วหนึ่งคน
ผมได้แล้วใส่เลย
ใกล้เคียงสองคน
เห็นหัว
อ่ามีคนเจอหัว
โอ้โหไม่เจออ่ะ
ดูดิไอ้เหี้ยมันไล่ยิงกูอย่าง
แอดแอด
<laughs> โอ้โห
คนไปเลยเถอะกูแตกละ
แอดแอด
แอดขึ้นไม่ได้
แอดอุ้ยหัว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 อยู่หินหัวอยู่หินไอ้เจอมันได้ละเรายิงเรายิง
อ้าอ้าแตก
โทษโทษได้ตัวกูขอกูขอ
เคลียร์แค่แค่
เจอยังเจอยังเจอเจอหมดยังเจอหมดยัง
สี่สี่
เจอหมดยังเจอหมดยัง
ต้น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  มีคนเดินผ่าน
มีคนใส่ห้าสิบมีคนใส่ห้าสิบไปมีคนใส่ห้าสิบไป
ไหน
ขอยิงลูก
ไม่ไม่เอาห้าสิบไม่เอาห้าสิบเอากัญชามาเอากัญชามา
ไม่เก็บแต่ไม่ยิงใครกูจะยืนดู
แอดของมาครบยังแอดหมดยัง
จ้องคนปากดีอยู่นั่นแหละพวกมึงไอ้เหี้ย
เออกูได้ละ
อ้าวเตะเหรอ
มีมีคนใกล้เคียงสองคน
ตรงไหนตรงไหนใบหน่อย
สองคนมีคน
ใบหน่อยใบหน่อยใบหน่อยแอดใบหน่อย
ใกล้เคียง
ปืนขาดปืนป่ะขาดปืนป่ะ
ต้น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 
ต้นต้นไม่เป็นไรอ่ะ
มันขาดไร
ต้นมะม่วงหิมพานต์ อ่ามีคนเจอ มีคนเจอปืน
ตรงไหนวะ
ดูที่แอดไว้ดิไว้ตรงนั้นไอ้เหี้ย
นี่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 เจอกลับแล้วไปรุ่น
แล้ว
เพื่อนไป
ไปคบเพื่อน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 
ขอเพื่อนขอเพื่อนขอเพื่อน
หัวกูยิงยิงหัวมันไม่เข้าหัวมันถึกดี
โอ้ยแค้นใหญ่เหรอวะเนี่ย
เพื่อนมันมาหนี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 
ไอ้เหี้ยหนีทำไมอะ
เฮ้ยมีมีคนเอาหัวห้าร้อยห้าสิบมา
ไหน
G อ่ะ G U อ่ะ
มานะนี่ผมเก็บได้นะผมเอาไป
เลขศูนย์อ่ะ
โอ้กูโดนคันใหญ่โถมโดนคันใหญ่โถม
ไปแล้ว จ้าไอ้เหี้ยกูไปแล้วกู
เหี้ยพวกเป็นสิบ
อ้าโดน
ไหนวะ
เนี่ย เนี่ย G U เนี่ย
ไอเวนโอ้
ไม่เห็นเหรอ G U หัวร้อยห้าสิบ
ไม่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 มันเก็บได้มันเก็บได้มันเก็บได้มันเพิ่งเดินมา
หัวร้อยห้าสิบนะแจกแจกร้อยห้าสิบเลยเหรอ
แจกรอบ
กูสี่คนเหลือ
จะไปอาบน้ำ
สามคน
แอดมินขอร้องดิแอดมิน
เอาเก้าสิบตอนนี้เก้าสิบแต่ขอพื้นที่แคบๆพอ
เฮ้ยพี่ แจกเยอะไปเปล่า
แอดมิน
โอเค เดี๋ยวมารีวิวเซตกันนะครับ อันนี้คือเซตไหนอะใน
เก้าสิบ
ในหัว ขัดหัวขัดหัว อันนี้ขัดหัวนะ แล้วก็อันนี้เซตห้าสิบนะครับ เอ้ย เดี๋ยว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 เรียงใหม่ดีกว่า อันนี้ห้าสิบที่ตามผมมาจะได้นะครับ แล้วก็ อันไหน อันนี้ใช่ไหมโอเค อันนี้คือเก้าสิบนะครับ นี่ แล้วก็อันต่อไปร้อยห้าสิบนี่ แล้วก็ อะไรนะ เอ้ย เดี๋ยวขาดอะไรอ่ะ ขาดอันนี้ใช่ปะใช่ไหมเนี่ยสไนนี้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
เปลี่ยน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 หน่อย
เดี๋ยว
นี่ประมาณนี้นะครับ
อัน
ร้อยห้าสิบผมว่าเท่นะ เนี่ย สวยนะ นี่ อ๋อ ปืนไซบอร์กนะ
ปืนมาสลับกันอ่ะปืนมาสลับกันอ่ะ
สลับเลยสลับเลย อ๋อ นี่ครับ อันนี้ห้าสิบที่ตามมาจะได้นะครับ ตามผมมาจะได้เซตอันนี้ห้าสิบแล้วก็ได้กล่องสิบกล่อง แล้วก็อันนี้เซตเก้าสิบถ้าเติมก็ได้อยู่นะ ยิงยิงรัวอยู่นะครับ เนี่ย กดค้างได้ครับ เซิร์ฟนี้ยิงกดค้างได้เลยรัวดี แล้วก็ร้อยห้าสิบ
ปืนสามร้อยเก็บเสียงนะโคตรตรงเลย
ปืนสามร้อยเก็บเสียงนะครับ นี่ แล้วเซตห้าร้อยอ่ะ เซตห้าร้อยเซตห้าร้อย
ห้าร้อย
นี่นี่เก็บเสียงนะ ไม่มีไม่มีเสียงเลยอ่ะห้าร้อยห้าร้อยนี่อยากเท่
ไปหนึ่งยังไม่มีตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวให้ก็ได้มีมีอยู่มีอยู่
ขอเวลา
ขาดปืนอ่ะ ขาดปืน ขาดปืนอย่างเดียวเลย หัวด้วยหัวด้วย แอดทิ้งหัวดิ นี่คือห้าร้อยนะครับ ก็เซตพันเดี๋ยวรอซีซั่นหน้า นี่รัวนะรัวนะ เซตห้าร้อย อ่าห้าร้อยก่อนนะครับ เอาแอสใส่เลยใส่เลยใส่เลย ใส่ใส่ครบเซตเลย โอ้ สวยเหมือนกันนะนี่
ก็เท่นะอืม
อืม เท่นะ อ่า โอเค
อืม
แล้วก็เซตสามร้อยต่อเลย เซตเซตสามร้อยต่อเลย ทีเซตทีละเซต นี่ เหมือนใส่เกราะอ่ะ อืม อย่างเท่ <laughs> แต่หน้าดูเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ <laughs> หน้าดูเหมือนอะไรสักอย่างดูดิ
ปากแซบปากจัด
<laughs> โอเค โอเค ร้อยห้าสิบต่อสองร้อยสิบ ร้อยห้าสิบผมว่าเท่นะ เท่ เท่ดีอ่ะ เท่กว่าสามร้อยนะ
เหรอ
นี่ เห็นไหม มันมีแบบไงมังกรอยู่ข้างๆอ่ะ มันเฟี้ยวอ่ะ ดูดิ
ก็เฟี้ยวเฟ้า
โอ้โหอย่างเท่อะครับ เหมือนในดราก้อนบอลอ่ะ <laughs> น
อืมก็น้องๆก็ดูเอากันแล้วกันนะ น้องๆก็ดูเอาแล้วกันนะ
ี่ ดูเอานะครับ ดูเอา แล้วก็ต่อไป เซตเก้าสิบ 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 นี่นี่นี่ ก็ได้อยู่นะ
ก็ดู
ก็เหมือน Transformer อ่ะเออก็เหมือน
ก็ดูเอาครับอืม
Transformer นะ
ก็ดูเอากันแล้วเอ้ยเซฟห้าสิบลีเซตห้าสิบลี
นี่ เอาใหม่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เอามาให้กันละ ปืนม่วงนะครับ เซตสิบก็ดีนะ ผมว่าก็โอเคอยู่นะ นี่ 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 ก็ใช้ได้อยู่นะ
ก็ดูอันนี้กันแล้วกันนะครับเนี่ย
เดี๋ยว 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 <laughs> อย่าเพิ่งยิง
ก็เกือบตายอะครับอืม
นี่โอ้ ใส่ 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 อันนี้นะครับ เซตที่จะตามผมมาแล้วจะได้นะครับ นี่
ฮะเป็นไงล่ะอย่างเท่อะ
นี่นะครับ แล้วก็ตัวมา ใครที่ตามผมมาก็จะมีเซตนี้ตั้ง เอ๊ะ มีตัวนี้ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ก็คือเซตนี้ สำหรับคนที่ตามผมมาก็พิมพ์ว่าตาม Nong Guy 02 มาครับ หรือแคปหน้าจอคลิปมาแล้วก็ใส่เมลไว้ตรงคลิปเลยนะครับ ตรงที่แคปรูปไว้ในกลุ่ม
แล้วก็กด dislike อืมกด dislike เนาะ
เฮ้ย กดไลค์ดิ โอ้
อืมใครกดไลค์ไม่ได้
โอ้ อะไรอะ แล้วก็
อ่าหยอกหยอกหยอก
สำหรับวันนี้ก็โปรโมทประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์
อืมมึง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 จะไม่โปรโมทเรื่องแชร์กลุ่มเลยเหรออืม
กด ซับสไครต์อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญ แชร์กลุ่ม ห้ากลุ่มใช่ไหม แชร์กลุ่ม ห้ากลุ่มได้อะไรนะ
เจ็ดเจ็ดกลุ่มหรือห้ากลุ่มนี่แหละอืม
อ๋อ ได้ ได้ ได้อะไรมั่ง
ได้ตัวละครได้ตัวละครกับเซตห้าสิบห้าห้าเซตหรือสามเซตนี่แหละ
ได้อะไรมั่ง นี่ตัวละคร นี่ นี่ นี่
อืมคิดดูเอาเซตห้าสิบก็มีราคานะครับอืม
แจกเซตละสิบสามเซตใช่ไหมครับ
ห้าสิบหรือห้าห้าห้าเซตหรือห้าสามเซตนี่แหละอืม
อืมเยอะนะ เยอะนะ ตามผมมาก็ได้โปรโมชั่นห้าสิบอยู่แล้วอะ
อืม
แล้วได้กล่องสิบกล่องมีโอกาสเปิดถึงเซตห้าร้อยเลยนะครับ
ได้ครับอืมก็อยู่แล้วอืม
นี่ ประมาณนี้
อ่าใช่อืม
ก็ อ่ะ ครั้งท้ายละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมตามมาเยอะๆนะครับ
อย่านะครับกด dislike นะครับ
โอ้โห
กด dislike นะครับอืม
โอเค เหล่านี้ก็ขอบคุณครับ
ใครใครกดดีใครแล้วใครกด dislike อย่าผมให้ของ